สนับสนุน ผู้ให้บริการเป็นทีมผู้ให้บริการปฐมภูมิที่สนับสนุนแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว
ไฮไลท์ของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว
นั้น ตามพรบนี้ถือว่าเรื่องนี้เป็นจุดที่เอาศาสตร์ของเวชศาสตร์ครอบครัวเข้ามาร่วมด้วยเนี่ย มันต้องทำยังไงให้เห็นชัดเจนขึ้นว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงนะ แล้วก็ มีความเชื่อมโยงกับครอบครัวชุมชนและบริการทางการแพทย์ระดับ secondary และ tertiary นะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับว่า มันไม่ใช่แค่บริการ primary care อย่างเดียวแต่มันจะต้องไป ผสมผสานไปร่วมกันกับงานที่เป็นการสาธารณสุขมูลฐานที่เกิดจากการร่วมมือของประชาชนและชุมชน ด้วยนะครับแล้วก็เชื่อมโยงบริการที่อยู่ระดับเหนือขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นทุติยภูมิตติยภูมิด้วยแล้วก็สุดท้ายนะครับบริการนั้นเนี่ยต้องมีคุณภาพ และมาตรฐานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในพรบก็เขียนไว้ชัดเจนนะว่าต้องสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเป็น continuous quality improvement มันหมายถึงว่าต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราเอาทุกบริการมา เป็นตัวเดินเรื่องทั้งหมด มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เห็นผลได้ช้านั่นแหละ ในวันนี้เราก็จะบอกว่าเราอาจจะเลือกมาบางประเด็นมันไม่สามารถครอบคลุมได้ทั้งหมดหรอกแต่ว่าใจความหลักมันก็ตอบสนองตามนี้แหละ อาจจะยกมาสัก 4-5 ประเด็นที่จะทำให้เห็นชัดเจนนะครับในขอบข่ายของที่เรียกว่า reoriented นะ primary care กับ public health function นะ อันนี้อยู่ใน ขาที่1นะครับ องค์ประกอบที่2ขาที่2เนี่ย ในพรบเราก็พูดไว้ชัดเจนนะครับว่า เราต้องส่งเสริมให้ประชาชน มีศักยภาพและมีความรู้ในการจัดการสุขภาพของตนเองและครอบครัวด้วย ซึ่งก็จะไปตรงกับในส่วนของระดับสากลตรงที่ว่า ต้อง empower people and community นะให้เขาสามารถที่จะเข้ามามีศักยภาพมีความรู้ในการจัดการสุขภาพตนเองและเข้ามามีส่วนร่วม และสุดในประเด็นนี้นะครับ เราต้องคำนึงถึงการไปเชื่อมโยงกับ งานสาธารณสุขมูลฐาน ที่มีอสมเป็นแกนหลักตรงนั้นด้วยที่เราเคยทำร่วมกันมา ตามในนโยบายเรื่อง3หมอ เรามีอสมเป็นหมอที่
ไปทำงาน
1มีผู้ให้บริการปฐมภูมิ ร่วมกับหมอครอบครัวเนี่ย เป็นหมอคนที่2และหมอเวชศาสตร์ครอบครัวหรือหมอ MD ก็ได้นะครับเป็นหมอคนที่3นะครับ ฉะนั้น3หมอเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ยังคงนโยบายนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ สุดท้ายองค์ประกอบสุดท้ายก็คือเรื่องของระบบคุณภาพปฐมภูมิ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปโยงกับประเด็นหลักที่เราจะประชุมที่จะนำเสนอท่านประสิทธิ์ชัยก็คือเรื่องพชอ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเน้นในเรื่องการคัดเลือกพชอแต่ในข้อเสนอ ของ ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็บอกว่าจะต้องให้ เสนอให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ ได้ พยายามที่จะ แก้ไข ให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ย กำหนดเป็นนโยบายให้ทุกจังหวัดพิจารณาบรรจุประเด็นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยเป็นประเด็นในการพัฒนาที่สำคัญของจังหวัด รวมถึงจัดสรรงบประมาณสนับสนุนพชอ.ด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็อยากให้ร่วมกันแก้ไขระเบียบสำนักนายกนะครับว่าด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่ในส่วนของบทบาทของพชอ.เนี่ยให้มีหน้าที่รับผิดชอบด้านระบบสุขภาพปฐมภูมิด้วย ซึ่งมันก็จะมาสอดรับกันในต่อในประเด็นนี้นะครับ ในประเด็นนี้ก็มันจะไปสอดคล้องกับในระดับสากลนี้เป็น องค์ประกอบที่3ที่ผมเคยพูดในครั้งคราวแล้วคือเรื่องนโยบายนี้ขึ้นมาในเรื่องของ การมี ระบบสุขภาพปฐมภูมิต้นแบบนะครับหรือในฝันเนี่ย1จังหวัด1อำเภอนะครับซึ่งเรื่องนี้ท่านผอ.นะครับท่านผอ.พิสันและน้องๆก็ได้ไปนำเสนอท่านปลัดนะครับแล้วท่านปลัดก็เห็นชอบแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาคุยกันแล้วก็สรุปวันนี้ก็คือว่าแล้วเราจะขับเคลื่อน อย่างไรให้เกิด การสำเร็จตามนโยบายดังกล่าวนะครับครับผมขออนุญาต แค่นี้ก่อนนะครับก็ขออนุญาตไปตามวาระการประชุมเลยครับเชิญท่านผอ.ครับ
การให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งตามประกาศครม.ก็ได้มีการกำหนดเอาไว้ว่า
อืมแต่ก็เป็นปัญหาหมอ
บริการสุขภาพปฐมภูมิจะต้อง มีให้บริการอะไรกับประชาชนบ้างนะครับ
หมอตอนไหน
ซึ่งก็เดี๋ยวก็จะ
มีแต่คนก็บอกว่าผมมีแต่คนความมาหาหมอทำไมโล่งแต่ลูกคุณแม่ไปถึงสอจนเขาติดต่อกลับแล้วมีแต่คนมาปล่อยทิ้ง
พูดให้ฟังนะครับ มีเรื่องของการทำงานกับภาคีเครือข่าย นะครับส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในเรื่องของพชอ.ซึ่งก็เป็นกลไกสำคัญที่ทุกพื้นที่ต้องดำเนินการ
อืม แต่มี
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวทางการขับเคลื่อน
คน แต่มีคนบอกว่า
หน่วยบริการปฐมภูมิเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผม สูงอยู่ช่วยรอให้โรคมัน stable ก่อนไหม
อำเภอที่เป็น จะถูกคัดเลือกขึ้นมาเป็นต้นแบบของทุกจังหวัดเนี่ย
อืมตอนนี้แต่
ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่อยู่ภายใต้สังกัด
เพื่อนป่วยไหมเพราะว่าเขานั่น
กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เพื่อนป่วย
ถูกถ่ายโอนไปแล้วจังหวัดไหนถ่ายโอนไปแล้วเนี่ย
อืม ป่วยฉุกเฉินนั่นแหละเพื่อนฟังอะเพื่อนพูดประมาณว่ารู้ตัวเป็นแบบว่า
ก็สามารถที่เป็นต้นแบบได้เพราะว่า เรายึดเอาตาม
เป็น อืมเป็นโรคหัวใจ
คอนเทนต์ข้างในนะครับว่าสามารถปฏิบัติได้ตามที่พรบกำหนดหรือเปล่านะครับ
อืม อืม
ถึงจะถ่ายโอนไปแต่ว่า
เพื่อนเคยแต่เพื่อนบอกอยู่ว่าเดี๋ยวต้องตามไป
สามารถทำได้ตามที่พรบกำหนดก็สามารถที่จะ
เพราะว่าของเขาสตาร์ทโรคหัวใจ
ดึงขึ้นมาเป็นต้นแบบได้นะครับ ในส่วนของผลลัพธ์ที่คาดหวังจากการที่ขับเคลื่อน1 อำเภอ 1 จังหวัดเนี่ยก็คือเราอยากจะให้เกิดการเข้าถึงบริการแล้วก็ลดการมาของโรงพยาบาลนะครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถ
อืมเพื่อนเลย เออ ส่งความ เยอะ อืม อืม ใคร ใครทำงานไอที ที่ได้ทำงานอ๋อไม่พูดถึงไอทีเลย
เข้ารับบริการ ที่ให้บริการโดยปฐมภูมิได้
อ๋อแสดงว่าได้ทำงานไอทีก็เลยเก่งเลย
นะครับลด วิกฤตที่โรงพยาบาลอำเภอนะครับ
อืม
ลดในเรื่องของการเจ็บป่วยจากโรคที่สามารถป้องกันได้
เออ
นะครับ ลด
ดีดีเพราะว่าเพื่อนเห็นเพื่อนเขา PMS
อัตราภาวะแทรกซ้อน ลดอัตราตายในโรคบางโรคที่อาจจะสามารถที่จะส่งเสริมป้องกันได้นะครับ
เนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ตอนนั้นเขาทำ CPR อยู่ช่วงนั้น เพื่อนจะอบรมเซตใหม่ไงเรื่องชิงเฉลิม
แล้วก็หน่วยบริการปฐมภูมิก็จะต้องสามารถดูแลกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังในพื้นที่ตัวเองได้มากขึ้น
อืมเพราะว่าเพื่อนก็
นะครับแล้วก็โดยรวมก็คือคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยก็น่าจะดีขึ้น
น้องพิมน้อง บอกให้ไปนอนด่วนๆไม่ได้โทรน้องพิมต้องบอกเดี๋ยวก็ส่งเรียนไหนเดี๋ยวก็ทำนั่นทำนี่
นะครับรวมทั้งบุคลากรปฐมภูมิเนี่ย ต้องทำงานง่ายขึ้นด้วยไม่ใช่หมายความว่างานนี้จะเป็นการเพิ่มภาระให้เจ้าหน้าที่นะครับเพียงแต่ว่า
อืมก็เลยแบบ อืม น้องพิมน้องพิมบอกให้ไปส่งเจ
สำหรับการสนับสนุน
ไปทำงาน ACD อยู่
ในการขับเคลื่อนระบบนะครับที่ทาง
เปลี่ยนเวรเนี่ยไปส่งหนึ่งเลย
กองได้มีการ
น้องพิมบอกว่าไปส่งหนูอยู่ที่ติ๊กไปดูดีทีนี้ก็เลยจะโอนไป
ทำแนวทางเอาไว้เบื้องต้นนะครับก็คือในเรื่องของ
ให้พี่ติ๊กต่อก็จะว่าอย่างนี้
การขับเคลื่อนเชิงนโยบายนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะสามารถทำให้พื้นที่เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเราก็จะเป็น
น้องพิมก็บอกว่าคนก็เริ่มรู้แค่นี้ก็เลยของไปส่งเรียกของมีนาใช่ไหม
นโยบายลงไป เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของผู้บริหารระดับจังหวัดไม่ว่าจะเป็น
ก็นึกว่าก็จะมาเรียกของแต่ ทำไมทีหนึ่งไม่มีมาของ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหรือว่าท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ของ มันได้ส่งมาที่ไปช่างต่อ
ก็จะสามารถขับเคลื่อนเป็นแนวทางเดียวกันได้ทั้งประเทศ
เอาได้ของมาให้พี่ติ๊กแล้วนะก็เลยแบบไม่มีตัวรับแกเลย
นะครับ ในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติมก็อย่างที่
อืม
ท่านประธานได้เรียนแจ้งให้ทราบนะครับ
ส่วนของ
ว่าตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงในเรื่องของการ
อาจารย์ก็มาส่งแล้วอยู่กับพี่คลินิกแทน
พูดคุยกับทางสปสช.
อืม
เพื่อที่จะหางบประมาณเนี่ยมาสนับสนุนในส่วนของพื้นที่ต้นแบบทั้ง
อืม
76 อำเภอนะครับ
ใช่ ใช่
เมื่อได้งบประมาณสนับสนุนในพื้นที่เพิ่มเติมแล้วเนี่ยงบประมาณนั้นเนี่ยมันก็น่าจะสามารถเอาไปจ่ายเป็นค่าบริหารจัดการค่าตอบแทนค่าแรงที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช่รอ อืม เพราะว่า เพราะว่า 10 กุมภาน่ะเขาจะตัดยอด
ก็คือทีมแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัว
ส่งใหญ่ๆซึ่งเราก็ไปส่งเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงทีมสหวิชาชีพเนี่ย
ทีนี้น้องสมก็บอกว่ามีนาจะเอาข้าวที่ไปส่ง
ทำงานได้ เขาเรียกว่า
ก็เลย
ก็คือภาระงานก็เหมาะสม
เอามาให้นะเดี๋ยวพี่จะโทรมาหาน้องสมใหม่นะว่า
งบประมาณที่ได้ค่าตอบแทนก็เหมาะสม
พี่มีที่ส่งไหมก็เลยว่าอย่างนี้
นะครับ รวมถึงสิ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ก็อาจจะมีในเรื่องของระบบ
เพราะว่าตอนจะไปส่งแล้วไม่มีคนไปสมัคร
IT
จ้ะแต่ว่าขออาจารย์บอกว่า
เรื่องของ Data เรื่องของ AI
พี่ มีอีกไหมช่วงนะเพราะว่า
นะครับที่ช่วยในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเนี่ย
มันก็มีน้องอยากมาอยู่ค่ะแต่เขาบอกว่าให้พี่ก้อยไปก่อน
มันก็อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของ Data เข้ามาช่วย
ให้พี่สาวหนู ก็เลยบอกแกว่าอย่าง
นะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมีต่างๆ ที่จะเอาไปช่วยการทำงานเนี่ยเราก็อาจจะมีการจัดอบรม หลักสูตรความรู้ทักษะที่จำเป็นให้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พื้นที่จะต้องทราบและก็จังหวัดจะต้องพิจารณาในการคัดเลือกอำเภอต้นแบบนะครับ ก็คือน่าจะต้องเป็นอำเภอที่มีการ ขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิครอบคลุมทั้งอำเภอนะครับ ไม่งั้นก็คงจะไม่สามารถเป็นต้นแบบได้นะครับ แล้วต้องมีการประเมินคุณภาพมาตรฐานด้วยนะครับ แพทย์ที่ออกให้บริการเนี่ยก็อาจจะต้องมีการออกให้บริการจริงที่หน่วยบริการปฐมภูมิทุกสัปดาห์นะครับ อาจจะสัปดาห์ละ3วัน4วัน5วันอันนี้ก็แล้วแต่บริบทความเป็นไปได้ของพื้นที่นะครับที่จะเลือกออกมา เพราะฉะนั้นในอำเภอนั้นเนี่ยสมมติว่ามีอยู่สัก 4-5 PCU เนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นว่าแพทย์จะต้องออกทุกสัปดาห์ทุก PCU นะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัติมันก็อาจจะยังเป็นไปไม่ได้ตามอัตรากำลังในตอนนี้ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยจะต้องมี1 PCU ที่จะเป็นต้นแบบได้ในอำเภอนั้นๆนะครับ ที่จะมีแพทย์ลงไปให้บริการทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็น่าจะต้องมี การทำงานปฐมภูมิที่สามารถเป็นตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆได้
เข้าใจแล้วนะ ว่า ชอบตั้งเป้า
รวมถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นมี
คน ไปตั้งเป้าคน
เนื่องจากเป็นต้นแบบแล้วเราก็คงไม่ได้
ลำบาก จะตั้งเป้าง่าย
คาดผลลัพธ์ที่สามารถที่จะ เป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างเป็นที่ประจักษ์ได้เช่นในเรื่องของการเข้าถึงบริการลดการรอคอยลดความเหลื่อมล้ำแก้ปัญหาสุขภาพในพื้นที่นะครับหรือว่าบริการที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยตรงกับบริบทของพื้นที่และตรงกับความต้องการของประชาชนอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบซึ่งก็คงจะเป็นอำนาจของทางจังหวัดนะครับเพื่อที่จะคัดเลือกอำเภอไหนของจังหวัดนั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงการนี้นะครับสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของการจัดบริการเนี่ย keyword ที่สำคัญมันก็คงจะเป็นในเรื่องของแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวนะครับหรือเป็นแพทย์ GP ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรที่ได้รับการรับรองโดยท่านปลัดและหรือโดย อะไรล่ะราชวิทยาลัยแฟมเมดนะครับก็ตอนนี้เราก็มีหลักสูตร Basic Course นะครับ Short Course เนี่ยก็สามารถที่จะเป็น GP มาทำหน้าที่ได้นะครับโดยแพทย์ เนี่ยจะต้องออกให้บริการที่หน่วยบริการปฐมภูมิ แล้วก็แนวทางการสนับสนุนแพทย์นะครับก็คือมันจะมีเรื่องของค่าตอบแทนสาขาส่งเสริมพิเศษในเรื่องของ ค่าตอบแทนเชิงรุกนะครับซึ่งตรงนี้มันก็มีระเบียบระบุเอาไว้อยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการขึ้นเวร ในหน่วยบริการถ้าจะจัดให้มีแพทย์ขึ้นเวรอาจจะเป็นลักษณะของการขึ้นเวรรองรับคำปรึกษาหรือเวร consult ในเรื่องของแฟมเมดนะครับหรือว่าในเรื่องของการสนับสนุนความก้าวหน้าเชิงบริหารหรือเชิงวิชาการตรงนี้ก็จะเป็น แนวทางที่ในส่วนกลางก็กำลังดำเนินการรวมถึงหลายๆเรื่องเนี่ย พื้นที่ก็มีระเบียบสามารถจัดทำได้นะครับในส่วนของการขับเคลื่อนก็อย่างที่ได้นำเรียนไปว่างบประมาณก็จะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งตอนนี้เราก็กำลังมีการพูดคุยงบสนับสนุนจากทางสปสช.อยู่นะครับแต่ว่างบจากสปสช.ที่ได้ไปเนี่ยมันคงไม่สามารถ มันคงจะจ่ายเป็นลักษณะของเงินบำรุงนะครับจะคงจะไม่ได้บอกว่าเอาไปจ่ายครับตามพรบที่ระบุเอาไว้เนี่ยมีอยู่6บริการนะครับอันนี้ผมก็จะลงในส่วนของ6บริการว่ามีอะไรบ้างนะครับในภาพใหญ่นะครับหนึ่งก็คือมีคณะที่ปรึกษาด้านสุขภาพนะครับในประกาศก็ระบุเอาไว้ว่าจะต้องพื้นที่จะต้องมีการจัดบริการก็คือ ประชาชนต้องได้รับการสำรวจปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพนะครับสองก็คือได้รับการประเมินและวิเคราะห์ความเสี่ยง สามก็คือรับการวางแผนกิจกรรมเพื่อการดูแลสุขภาพสี่ก็คือได้รับการจัดทำข้อมูลสถานะสุขภาพ อันนี้คือที่ระบุเอาไว้ในประกาศนะครับแนวทางการดำเนินงานเนี่ย ก็คือหน่วยบริการนั้นก็คงจะต้องมีบัญชีรายชื่อประชาชนในพื้นที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ดำเนินการตามที่ได้ระบุเอาไว้ในประกาศซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีการดำเนินงานมาตั้งแต่ปีงบที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนตัว
คณะกรรมการปรึกษาด้านสุขภาพ
NCD เนี่ย อันนี้มันก็เป็นการดำเนินงานที่มันเข้าได้กับบริการนี้เลยก็คือไปคัดกรองความเสี่ยงของประชาชนในพื้นที่นะครับโดยมีอสม.เป็นหมอ1ประสานกับทางหมอ2แล้วก็หมอ3แบ่งประชาชนออกเป็นกลุ่มดีเสี่ยงป่วยนะครับส่งกลุ่มเสี่ยงก็จัดการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มป่วยก็ส่งเข้าคลินิก NCD Remission ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เข้าได้กับบริการนี้เพราะนั้นเราก็ถือว่ามีต้นทุนอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะ
เดินอย่าพูด
มีการคัดกรองในกลุ่มอื่นๆนอกเหนือจาก NCD อันนี้ก็จะเป็นความเหมาะสมที่พื้นที่จะไปดำเนินการนะครับ สไลด์ถัดไปครับ สำหรับบริการที่2ก็คือบริการให้คำปรึกษาแล้วก็นัดหมายนะครับที่ระบุเอาไว้อยู่ในประกาศพรบก็คือจะต้องมีการ ให้คำปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพกับประชาชนนะครับโดยแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวและก็ทีมสหวิชาชีพ ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตนนะครับมีการได้รับคำแนะนำ เชิงรุกก็คือเหมือนกับว่า ก็พยายามคิดรูปแบบเหมือนปีที่แล้วนะครับก็คือ เราเข้าไปคัดกรองประชาชนเชิงรุกเนี่ยแล้วประชาชนพอเราแบ่งกลุ่มแล้วเนี่ยในกลุ่มที่มีความเสี่ยงแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะตรงนี้มันก็คือการให้คำแนะนำเชิงรุกส่วนในเชิงรับก็หมายความว่าประชาชนที่เขาอาจจะอยากต้องการคำแนะนำเขาสามารถเข้าถึงช่องทางการรับคำแนะนำได้ไม่ว่าอาจจะเป็นสายด่วนหรืออาจจะเป็นทาง LINE OA นะอาจจะเป็นโทรศัพท์อันนี้ก็เป็นการดำเนินการของพื้นที่ทำได้นะครับบางอย่างเนี่ยประชาชนเขาอาจจะ
ฉันไปนั่งพิงอะไรมาวะจำไม่ได้
เกิดมาเป็นคนเรียบร้อย
ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลแต่เขาต้องการที่จะรับคำแนะนำว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
เหมือนผ้ายัด พับไว้
ตรงนี้ก็เป็นช่องทางที่หน่วยบริการเนี่ยสามารถจัด
พี่ต้อยมีทิชชู่เปียกไหมครับ
ไม่มีมีแต่แห้ง
ช่องทางให้ประชาชนสามารถเข้าถึงคำแนะนำได้อันนี้ก็เป็นลักษณะของเชิงรับ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ไป
ต้อยเอาทิชชู่เปียก
นะครับ
ซักเปียก
เช็ด
สไลด์ถัดไปครับ
ไม่รู้
ในส่วนของบริการที่ 3
ไม่รู้ไป
น้ำใส่ทิช
คือเรื่องของการส่งต่อ
นั่ง
ชู่
และดูแลต่อเนื่องตรงนี้ก็
พับอะไรมา ไม่รู้เป็นทิชชู่เปียก
ระบุเอาไว้ตามประกาศก็คือได้รับการประสานงานและช่องทางส่งต่อ
เปียกแล้ว
ได้รับการประสานงานเพื่อรับกลับและดูแลต่อเนื่องนะครับมีการประสานงาน
จบ ไปกินเด้อไปเรียบร้อย
เพื่อหาจัดหาเครื่องมือที่จำเป็น
จริงของแท้เลย
อันนี้มือจุ่มได้เพราะว่าไม่ใช่เช็ดเยี่ยว
แล้วก็มีข้อมูลสุขภาพที่จำเป็นซึ่งแนวทางตรงนี้ก็คิดว่า
อ่ะเดี๋ยวถอดเสื้อไป แช่น้ำเลย
เราก็น่าจะมีการทำอยู่แล้วเป็นปกติในทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนะครับมี
ง่ายกว่า
refer ไปมี Green Channel มี Fast Track มีอะไรต่างๆเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ถ่ายแล้ว
รวมถึงเวลาที่ทาง
ถ่ายแล้วให้หมอเก่งไปถอดเอาเอง
โรงพยาบาลนะครับระดับ
COC
หมอเก่งเอา ไฟล์ไปถอดเอาเองแล้วกัน
secondary tertiary เนี่ย จะ refer back กลับก็จะมีระบบ refer back เพื่อที่ให้
เพื่อทำความเข้าใจ
ในหน่วยบริการปฐมภูมิสามารถที่จะดูแลต่อเนื่องได้รวมถึงมี
YouTube
โอ้ยก็หนึ่งอำเภอก็เลือกให้เขาไปเลยก็ได้ไง
การจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นกับผู้ป่วย นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายการบริการที่ 3 นะครับ
เอาพี่ก็ต้องชี้แจงเกณฑ์ให้เขาฟังไง
จักราช
รายการบริการที่4ส่งเสริมให้ประชาชนมี
เธอชี
Health Literacy นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมีข้อมูล
เดี๋ยวทำไมเอาอำเภอฉันทำไม
จำเป็นในการตัดสินใจได้รับคำแนะนำ
หาทุกอำเภอมาที่กับจัด
นะครับมีการฝึกปฏิบัติ
แจงโลดมาตั้ง20คนนะ
มีการให้ชุมชนมีส่วนร่วม แล้วก็
กินนี่ไงมันมีเกณฑ์อยู่
มีการส่งเสริมให้
ขึ้นทะเบียนครบ
ส่วนร่วมมีได้รับการ มีส่วนร่วมในการพิจารณาเรื่องของกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพในชุมชน นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้ ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับก็คือรอบรู้เพื่ออยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตตรงนี้ก็ถูกขับเคลื่อนโดย กรมอนามัยนะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินการตามรายการบริการที่4นี้ได้นะครับรวมถึงในส่วนเรื่องของหมอพร้อมซูเปอร์แอปตรงนั้นเนี่ยก็จะมีความรู้ต่างๆที่ให้ประชาชนสามารถที่จะ
มันเยอะมากเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับ
โอ้
เข้าถึงบริการผ่าน
ครึ่งตัว
โอ้ย
แอปพลิเคชันมือถือได้
ฮัลโหล
นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำโครงการฝึก
ไม่ได้บุญอะไร
ไม่รู้อ๋อหรือว่าตอนที่
อบรม ประชาชนหรืออสม.
ถอยไปโดนผนังหลังห้อง
ให้มีทักษะที่จำเป็น
ปากเท
หรือมี Health Literacy ซึ่งตรงนี้
ไม่ สงสัยตอน
ใช่
เสื้อมันก็มัน
ทางกองปฐมภูมิก็มีงบประมาณ
แล้ว
นั่นเดี๋ย
ให้
20,000 แล้วก็
นะครับไม่เกิน
ไม่เห็นได้ไป
20,000แล้วก็ 50,000รวมเป็นแสน
โครงการละ 200,000 ก็ประสานงานกับทางทุกจังหวัดไปแล้วนะครับว่าสามารถ
ปากเทใช่ไหม
ก็ไม่ได้ไปก็นั่งเก้าอี้เฉยๆแล้วก็ไปกินข้าว
ที่จะ ทำโครงการเข้ามาเสนอของบประมาณเพื่อที่จะจัดโครงการอบรมให้เกิด Health Literacy ในประชาชนได้นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางกองรับโครงการจากทางจังหวัดเข้ามาเพื่อที่จะพิจารณากันในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
เก้าอี้ที่ร้านอาหารเหรอ ไม่รู้
สไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของรายการบริการที่5ก็คือมีการให้บริการส่งเสริมป้องบริการเนี่ยก็จะเป็นบริการที่เป็น เราได้รับงบประมาณมาเป็นแบบเหมาจ่ายซึ่งก็ต้องให้บริการประชาชน
ประชุม
บางรายการบริการก็อาจจะได้รับงบมาลักษณะตาม workload นะครับทำก็ถึงจะได้งบประมาณซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะถูกระบุเอาไว้ในกองทุนต่างๆว่าจะต้องให้บริการอะไรบ้างแต่ว่าตามพรบปฐมภูมินั้นเนี่ยก็จะมีรายการที่จะระบุเอาไว้อยู่นะครับว่าหน่วยบริการจะต้องให้บริการอะไรซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่ทั้ง3กองทุนกำหนดนะครับเพียงแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะให้มันเกิดบริการปฐมภูมิซึ่ง เท่าเทียมกันทั้ง3กองทุนตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการจัดทำรายการบริการตรงนี้อยู่เพื่อที่จะไปเสนอกับ3กองทุนเพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการพิจารณาอัตราการเบิกจ่าย
มีกองทุนอะไรอีก
นะครับโดยบริการต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วบริการที่มัน
กองทุนสปสช
ส่งเสริมแล้วก็ค่อนข้างที่จะ
ฟังไม่ทัน
เขาเรียกว่า
มีอะไรบ้างสามกองทุน
มันมีสามกองทุน
เน้นย้ำนะครับเหมาะสมกับ
กองทุนจะมีของเบิกจ่ายจะมีของ UC
พื้นที่การให้บริการปฐมภูมิก็คือ ในเรื่องของเชิงรุก
แล้วก็ประกันสังคม
นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่ได้มีแนวทางการจ่ายจาก3กองทุนชัดเจนแ
สามกองทุนอ่ะ
ก็คือจ่ายตรงประกันสังคม
ต่ก็เป็นบริการที่พื้นที่ควรจะไปทำก็
อ่าใช่
UC
คือในเรื่องของการเยี่ยมบ้านการดูแลต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง
อะไรอ่ะ
หรือว่าในกลุ่มที่อาจจะมีปัญหาที่จะต้อง
UC
เฉยๆ
มีการใช้
กินไปกันนั่นเลย
แนวทางทางวิทยาศาสตร์ครอบครัวเข้าไปดูแลต่อเนื่องนะครับไปถัดไปครับ
ลูกได้จะกิน
ในส่วนของบริการที่ 6 ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและก็ภาคีเครือข่าย
เยอะเยอะที่เป็น
ตรงนี้ก็คงจะใช้กลไกเรื่องของพชอ.เข้ามาขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของกองปฐมภูมิก็ได้มีการทำแนวทางอยู่ก็เดี๋ยวทางคุณหมอประสิทธิ์ชัยก็น่าจะได้นำเสนอในวาระต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ
นี่
หลักเกณฑ์ขั้นตอนการที่จะพิจารณาในส่วนของ
บวกได้หนึ่งขวด
ใส่ซองไปเลย
หนึ่งอำเภอต่อหนึ่งจังหวัด
อ๋อสรุปอันเนี้ยเอาให้ผู้หญิงกิน
เป็นต้นแบบเนี่ยก็คงจะต้องให้ทางแต่ละจังหวัดเนี่ยใช้เกณฑ์นี้ไปพิจารณาเรื่องอำเภอนะครับแล้วก็การดำเนินการเนี่ยอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวรายการที่ เป็นหลักเกณฑ์ใหญ่ๆแล้วกันเป็นหลักเกณฑ์ใหญ่ๆที่กำหนดเอาไว้คร่าวๆนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยในส่วนของกองปฐมภูมิก็คงจะได้มีการพูดคุยกับทางทีมทำงานนะครับ แล้วก็อาจจะได้กำหนดในส่วนของรายละเอียดให้มันชัดขึ้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลังจากที่แต่ละจังหวัดได้มีการคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบขึ้นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการจัดประชุมพูดคุยกับทางอำเภอต้นแบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกเรื่องนั้นมาทำ
บอกว่าปากช่อง
ที่สามารถที่จะวัดผลเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน
เพราะเขาไปประชุมจักราชไง
นะครับอาจจะไม่ต้องเยอะมากอาจจะ3 เรื่อง
เราว่าถ้าให้มันต่อเนื่องก็เป็นจักราช
4 เรื่อง 5 เรื่อง
จักรา
เพราะว่าแพทย์แฟมเมดเขาก็คือพอๆกันแหละกับปากช่องแต่ว่า
นะครับแต่ว่าทำแล้วมัน ตอบโจทย์พื้นที่มัน
ถ้าเรื่องเต็มพื้นที่อะจักราชเขาเต็มพื้นที่
ตอบปัญหาสุขภาพของประชาชนนะครับ ก็เลือกในประเด็นนั้นขึ้นมาทำนะครับ
แล้วก็บริบทเดียวคือ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียด
ไม่ได้ถ่ายโอน
ของระเบียบวาระที่ 1นะครับแล้วเดี๋ยว
มันทำง่ายไง อืม
หมออุศนี
ทางกองก็
ตั้งแต่ร่างเดิม
หมอลาบ
คงจะได้มีการทำหนังสือชี้แจง
หมอลาบ
เป็นลายลักษณ์อักษรไปทุกจังหวัดอีก
อืม
หมอลาบก้อย
ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มีการ
หมอก้อย
ส่งรายชื่ออำเภอต้นแบบ
หมอก้อย
กลับเข้ามานะครับก็ขอ
มันจะแปลได้หมอลาบหมอลาบ
อัดวิดีโอเสียงเข้า
อนุญาต นำเรียนประมาณนี้ครับก็ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะขอฟัง
เดี๋ยวมันก็ไปถอน
ความคิดเห็นของทางพื้นที่นะครับว่าสามารถที่จะ
เอาจัดเลยเด็กเขาจะฟังความคิดเห็นพื้นที่
ดำเนินการได้หรือไม่
เราตัวแม่
บอ
นะครับ หรือว่า
ไม่เราต้อง ให้อาจารย์จำเราได้
ควรจะต้องมีการ
อย่างนอน
พลังแล้วก็มอบเกียรติบัตรเชิดชูในแต่ละส่วนที่ผ่านมา เรามีการจัดมหกรรม2ครั้งพลังพชอนะครับระดับชาติที่มีทางส่วนของ
อันนี้เป็นสไลด์ ของอาจารย์ประสิทธิ์ชัยโรงพยาบาล
แต่ว่าอาจารย์โต้ง
องคมนตรีนะครับอดีตอาจารย์
แก่งคอยนะคะ
แกอยู่สคบ
ได้เข้ามา
สระบุรี
แกดูแลพช
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับองคมนวังได้เข้ามา
เรื่องพชอค่ะ
ได้เข้ามามอบรางวัลในส่วนตรงนั้นครับงั้นประเด็นตรงนี้ก็ที่จะเรียนก็คือว่าเราก็คงจะทำต่อเนื่อง
พี่สาวเจก็มา พี่สาวเจก็มา
โต้ง
ในการมอบรางวัลในเวทีต่างๆที่เกี่ยวข้องในปีนี้จะ
ชื่ออะไรวะพิมพ์ทันใจพงทันใจ
ร่วมกับทางศบคนะครับ
ที่รักษา
เรียน
กระทรวงมหาดไทยและก็กระทรวงสาธารณสุขครับที่จะมอบรางวัลในงาน SJ Forum ในวันที่
ด้วยกันในแพทย์นะ เรียนครู
13 มีนาคมดังนั้นตรงนี้ก็คงต้องเรียนเบื้องต้นเลยครับอาจจะกระชั้นชิดนึงนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วครับเพราะจริงๆเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าใครจะทำอะไรพื้นที่บ้างประเด็นที่จะเรียนคือว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเราจะให้รางวัลมาหลายรูปแบบมากนะครับในหลายเวทีปีนี้เราจะรีไว้ใหม่นะครับในช่วงที่ ตั้งแต่ปี 61 นะครับตอนนี้ก็ปี 69 แล้วนะครับเกือบครบ 10 ปีแล้วก็จะรีไว้ว่าโอเคตอนนี้
สาม สามพชอนะคะ
ที่เราให้รางวัลหลังๆเนี่ยเป็นรางวัลที่ใครได้แล้วไม่ให้ตอนนี้เราจะรีไว้ทั้งหมดดังนั้นเราจะไม่ต่อแถวแล้วนะครับสมัยก่อนก็จะต่อแถวมาเรื่อยๆนะช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาตอนนี้จะรีไว้ทั้งหมดหา โมเดลต้นแบบของพจอและพจแผพจขที่เป็นรูปแบบนะครับโดยที่เกณฑ์นะครับก็จะใช้เกณฑ์คล้ายๆเดิมนะครับก็คือเรื่องของ Community Leader นะครับในการทำตรงนี้ในการประเมินซึ่งรายละเอียดเนี่ยทุกท่านคงทราบอยู่แล้วผมไม่ลงรายละเอียดนะครับส่วนที่2คือใช้ UC Care นะครับในการที่ทั้ง Unity Team Customer Focus Community Participation นะครับ Appreciation Resource Sharing and Human Development นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ Essential Care ก็คือประเด็นที่สำคัญในการดำเนินการตรงนี้ที่เป็นประเด็นนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นคุณภาพชีวิตครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับสาธารณสุขโดยตรงหรือเกี่ยวข้องกันในส่วนต่างๆเกี่ยวข้องครับแต่ที่จะเพิ่มเติมเข้ามาคือตอนนี้เราต้องการผลลัพธ์ ไม่ใช่ว่ามีแค่กรรมการไม่ใช่มีการประชุมเอาเงินไปดำเนินการประชุมเสร็จแล้วจบนะครับเราต้องการสิ่งที่จะเป็นต้นแบบตอนนี้ต้องการมีผลการดำเนินงานผลลัพธ์ result นะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับที่สามารถแก้ปัญหาประชาชนในพื้นที่
อุ้ยเหมือนอาจารย์เลย เหมือนอาจารย์ดูอสมกูเลย ดูผลลัพธ์
ในทุกมิตินะครับในส่วนตรงนี้ครับทั้งสุขภาพเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ต่อเนื่องในการทำเพราะว่าเศรษฐกิจสังคมมันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพในการทำตรงนั้นนะครับดังนั้นพจอก็จะมองทุกมิติในการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับและประเด็นสำคัญคืออยากจะให้อำเภอที่เราคัดเลือกนะครับได้มีนวัตกรรมมี innovation นะครับที่เป็นต้นแบบว่าเลือกมาแล้วไม่ยี้แน่นอนมีการทำงานต่อเนื่องมาเน้นว่าไม่จำเป็นต้องรางวัลของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวนะของมหาดไทยที่เกี่ยวข้องหลายๆอำเภอนะครับที่ได้รางวัลนะครับเพราะทำพจอได้ดีโดยเฉพาะในอำเภอแหวนเพชรหรือว่าในส่วนของรางวัลต่างๆเนี่ยก็มาจากทางท่านสาธารณสุขอำเภอทางโรงพยาบาลได้ขับเคลื่อนร่วมกับในอำเภอในการทำนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับเราคงขออนุญาตให้ทางทีมนะครับ Service plan เขตนะครับที่จะไปนิเทศงานท่านประธานเลขาตัวแทนปฐมภูมิเขตและก็จังหวัดช่วยกันพิจารณานะครับขอแค่เขตละ3พื้นที่นะครับเขตละ 3อำเภอ
ต้องตัดออกจังหวัดหนึ่งเหมือนอีกแหละของเรามีสี่จังหวัด
เขตละ 3พจอครับส่วนกทมก็ขอเป็น2พจขนะครับใน50เขตตรงนี้ครับก็จะมีการประสานงานกันนะครับซึ่งจะประสานงานกันในภาคของเราก่อนเดี๋ยวจะต้องประสานมหาไทยมาเห็นชอบดังนั้นการเสนอมาอย่าเสนอเร่งโหลดนะครับไม่ใช่เสนอมา3ครับอาจจะเสนอมาประมาณสัก5
อืม
ถึง 6นะครับให้มีสำรองไว้เพราะว่าเราต้องแอปพูผ่านทางมหาไทยด้วยนะครับว่าดีจริงนะครับมหาไทยเห็นชอบด้วยเราถึงจะสามารถไปมอบรางวัลที่มีส่วนร่วมของมหาไทยกระทรวงสาธารณสุขและกสรคในการดำเนินการตรงนี้ครับก็คิดว่าตอนนี้ก็
เรา มีสามจังหวัด
เปิด อิสระครับไม่จำเป็นว่าใครได้
ก็ต้อง
เออสี่
รับรางวัล
เอาออก
จังหวัด
อะไรมาหรือไม่ครับปีนี้
หนึ่ง
สามนี่ง่าย
เราจะคัด หัวกะทิจริงๆครับเพื่อที่จะเป็นต้นแบบ
เรายังไงก็ติด
พจอจริงๆพจขจริงๆในส่วนนี้ครับขอสไลด์ต่อไปครับ
ไอ้เรื่องอะไรมันจะได้รางวัลทุกปี
ครับในส่วนของไทม์ไลน์ครับผมขออนุญาตครับอาจจะเร่งรีบนิดนึงแต่ก็มันเป็นไทม์ไลน์ที่ต้องทำงานร่วมกันนะครับก็ขออนุญาตว่าให้ท่านนะครับช่วยดูนิดนึงนะครับว่าในส่วนตรงนี้ถ้าสามารถคัดเลือกได้นะครับ
สปสให้รางวัลที่สี่แล้วรางวัลชมเชยชมเชย
ต้องได้นะครับภายในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งท่านอาจ
แสดงว่าเราต้องเลือกเลยนะดิเพราะว่า 10 กุมภาน่ะเขต
เอ๊ะมกราเหรอ
จะต้องเลือกระดับจังหวัดมาแข่งขันกับระดับเขตนะครับก็ขออนุญาตถ้าภายในวันที่10ธันวาคม10กุมภาพันธ์ครับเดี๋ยวหนังสือที่
ก็ไม่
ท่านอภิสารบอกไปคงออกไปที่แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ส่ง
ซ้ำกับพื้นที่เดิม
สิบ
มาที่กองปฐมภูมิ
เลือกระดับ
อืม
นะครับ จะต้องบูรณา
เขต
เขาล้างกระดานใหม่มันซ้ำได้
การกับภาคีตัวอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการที่จะต้องเข้าได้รับรางวัลตรงนี้ที่จะเป็นรูปธรรมนะครับในส่วนนั้นครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ
พี่ใหม่
ถ้าใครได้ประกาศนะครับ
ที่ใหม่
เดี๋ยวจะมีประกาศออกจากสื่อสารลง
ก็ได้ปีก่อนนี้อืม
เขาล้างกระดานแล้วได้อยู่
ไปนะครับหลังจากที่ approve โดยมหาดไทย
คุณก็นั่น
ทางสรคทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยจะ
รับรางวัลมีประธานมีอะไรตั้งหลายคนเนี่ย
ให้เข้ารับประกาศนะครับรับประกาศคงเหมือนเดิมครับมีท่านนายอำเภอมีสาธารณสุขอำเภอมีผู้บริการโรงพยาบาลเข้ารับ
อันนั้นมันแค่ นั่นแหละ
มันที่จีนพื้นเนี่ย
นะครับทั้ง 3ใบประกาศตรงนั้นนะครับพร้อมๆกันนะครับในวันนั้นนะครับก็จะมีผู้แทน
รับรางวัลเล็กๆเดี๋ยวคอยดู
ระดับผู้บริหารกระทรวงนะครับทั้งสองกระทรวงแล้วก็สรคเป็นคนมอบครับAHA Forum ครั้งที่ 6 นะครับ 13 มีนาช่วงเช้านะครับช่วงเช้าประมาณสัก8 โมง 8 โมงครึ่งประมาณนี้ครับสไลด์ต่อไปครับ
ปีนี้ไปรับรวม
ครับในส่วนตรงนี้ก็ให้ดูคร่าวๆครับโดยคงในเอกสารคงมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของการขับเคลื่อนตรงนี้ว่าโอเคก็จะมีการเข้ามามีส่วนร่วมของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับอาจจะเข้าไปช่วยในบาง section ใน sector ต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งในกระบวนการในการที่ไปช่วยการขับเคลื่อนปฐมภูมิที่อาจารย์วิสารบอกไปสักครู่นะครับอาจจะรวมกับทางอบจด้วยให้ทางสคบูรณาการแล้วก็พชก็จะมีเวทีในการเสวนาเครือข่ายในการดำเนินการครับตรงนี้ก็
ของที่พี่นันไปจะเป็นวันที่ 12
กำหนดการนะครับในภาพรวม 11 12 มีห้องอยู่แล้วครับในห้อง 10304 ครับ
จะเป็น session ของวันที่12 แต่อันเนี้ย
13 มีนาครับถ้าเราเคลียร์เรียบร้อยก็จะมีการมอบรางวัล
อันเนี้ยของอันเนี้ยเป็นวันที่ 11
11
ช่วงนะครับประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับก็คงจะต้องเตรียมพร้อมในการดำเนินการตรงนี้ขอให้ท่านส่งมาวันที่ 10 กุมภาแล้วก็สำรองมาด้วยครับเขตละ 3 สำรองมาสักเท่าตัวก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องแอปพูฟผ่านกรรมการด้วยกันในส่วนนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็คงจะขอ
แล้วก็ 13 เป็นวันที่รับ แต่ว่าขั้นพัฒนาเราก็น่าจะรับ 13 เหมือนกันนะคะ ที่ว่าไปรับไอ้ PHA อ่ะ
เร็ว
อนุญาตนะครับเรียนท่านประธานนะครับแล้วก็ที่ประชุมนะครับขอสไลด์ต่อไปน่าจะหมดแล้ว
พี่เข้าได้หรือยัง
นะ
ค่ะ
ครับ
พี่ก็เข้าได้
มันน่าจะมีคนหลุด
โอเคครับก็คงจะขออนุญาตประมาณนี้ครับเบื้องต้นครับ
เออ
โอเคครับคุยกันฟังต่อเถอะพี่
ขออนุญาตท่านประธานนะครับใช้สิทธิ์